สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวนะครับแล้วก็ฮอร์โมนลุงตี๋ตองแปดนะครับที่ตำบลบางตะเถนนะครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแปลงนาของพี่ก๋วยเจ๋งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานที่พี่ก๋วยเจ๋งประทับใจ ตัวย่อยสลายและฮอร์โมนนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกับพี่ก๋วยเจ๋งกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ตัวย่อยดินดี
อืม
รากเดินดีชอบเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม
ตัวนี้รากแตกกอต้นแตกกอสมบูรณ์มากครับ
เอาไปพิสูจน์กัน
รากใหญ่รากยาว
รากใหญ่รากยาวถ้าลุงตีไม่เชื่อลุงตีถอนดูเลย
ไป ไปพิสูจน์กันเลย
ถอนดูเลยเนาะ
เอาผมท้าพิสูจน์เอา
ถอนดูกันเลย
นี่ครับดูเอาใหญ่น้ำนิดนึง
เอาดิ
<laughs> รากใหญ่มาก
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ลุง
และและ
ดูแตก
และที่
โอ้โห
กอ
ผมประทับและที่ผมประทับใจลุงตีที่ผมเห็นนะ
ป๊าด
ผมลองถอนดูแล้วรากเขาใหญ่ขาใหญ่มาก
อืม
อืมข่าวจั๊วเลย
รากใหญ่มาก
จริงครับเอาไม่เชื่อเอาลุงตีถอนอีกืเอา
อ ม ปลื้มมากเลยเห็นแบบนี้
นี่ครับดูเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับ
ถอนต้นไหน
เป็นพวงเป็นพวงเลยอ่ะ รากอ่ะ
นี่ข้าวแค่เม็ดเดียวนะครับเนี่ยดูการแตกกอ
โอ้โห แล้วแล้วพันธุ์นี้คือบอกเลยว่ากำลังมาแรง
ครับ
เจ บี ตองแปดนะคะทุกคน
รากใหญ่มากไม่มีรากฝอยเลย
นี่
อือหือต้นแข็งแรงมาก
รากใหญ่แต่กอดีนี่ครับลุง
ครับ
แต่ก็
ตีต้นแต่กอ
อืม
ดีแล้วแล้วไม่มีกระทบหนาวเนาะ
ครับ
ไม่มีกระทบครับผมใช้ตัว
ถือว่าสมบูรณ์มาก
อืม
นี้ผมใช้ตัวอะมิโนตัวนี้ครับ
ครับ
ช่วงนี้คือมีผลกระทบกันทั่ว
ใช่
แต่ว่าแปลงนี้คือเขียวงามค่ะทุกคนเขียวงามแบบนี้เลย
อืมแต่นี่เขียว
เรื่องจริง
เพราะ
โอเค
อืม
เรื่องจริง
แล้วแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือข้าวสมบูรณ์
ข้าวสมบูรณ์ครับ
เนื่องจากว่า
สิบกว่า
เราได้สารอาหารจากการที่เราหมักด้วย
เนี่ย คือจากการหมักการย่อยนะครับก็ได้สารอาหารมาแล้วแล้วก็ตัวอะมิโนเราก็เป็น
อืม
นี่
ตัวบำรุงตัวเพิ่มธาตุอาหารอีกนะครับก็
ตัวบำรุง ครับ
ค่ะ
จะผลงานก็อยู่ประมาณนี้เลย
รากใหญ่รากยาว รากขาวจั๊วๆแบบนี้เลยทุกคน
ครับ
คือข้าวหาอาหารได้ดีเนาะเขาก็ต้องแข็งแรง
ใช่ ใช่ครับทนทนผมว่าทนโรคนะเพราะว่าเขาสู้หนาวได้อะน้ำค้างเยอะมากเลยนะครับ
อืม
น้ำค้างเยอะมากเขาสู้หนาวได้แล้วก็
ก็ยืนหยัดอยู่ได้แบบนี้เลย
ใช่แล้วไม่เหลืองแล้วก็ไม่มีเชื้อรานะครับมีแค่เอ่อลมตอนช่วงลมแรงอ่ะมีไปไหม้นิดๆ
อืม
นิดเดียว
หน่อยๆแค่นั้นเอง
นี่นะครับปลายใหม่ปลายใบนิดๆนะครับเป็นนิดๆเอง
อืม ก็ถือว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาเนาะไม่เป็นปัญหา
ไม่ใช่ครับ แต่ผมใช้ไอตัวกรดอะมิโนของลุงตีตั้งแต่ตอนช่วงคุมเลนนะครับ
ใช้ได้ตั้งแต่คุมเลนเลย
ตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ยี่สิบไร่เนี่ยผมใช้แค่ครึ่งขวดเอง
อ
ครับ
ยี่สิบืไร่นะครับผมฉีดพ่นเป็นพร้อมกับคุณเลนคุมเลนเลย
ม
อืม
ครึ่งขวด
อันนี้เท่ากับเราฉีกไปสองรอบ
อืมหนึ่งสามรอบครับ
สามรอบนะครับ
สามรอบ
อืม
อืม
ได้ขนาดนี้เลย
ใช่
ครับ
เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะทุกคน
ผมว่าผมผมคิดว่ามันมันน่าจะแตกกอสักสี่ต้นห้าต้นเยอะสุดแต่นี่มันสิบกว่าต้นนะ
อืมนี่ได้สิบต้นืนะครับเนี่ยดูดูได้เลย
อ มแต่ก็ดีด้วย
พอดีด้วย
แล้วที่สำคัญคือข้าวดีดหายไปละ
เขาดีถ่ายครับลองฉายดูครับ
เพราะว่าแปลงนี้คือเมื่อก่อนข้าวดีดเยอะมาก
โอ้ยเต็มนาเลย
อ่าทุกคนให้ดูโดยรอบ
ก็จะใช้ทุกรอบครับผมสำหรับตัวสารย่อยนี้นะครับ
ครับก็คือถึงข้าวดีดเราไม่มีนะครับหญ้าเราอาจจะมีมาเรื่อยๆแล้วฟางข้าวเนี่ยเราอาจจะย่ำไม่เน่านะครับก็
ๆอืม
ครับ
จะเป็นกรดเป็นแก๊สได้นะครับตัวย่อยเราก็ทำลายตรงนี้ไปก็การเป็นแก๊สก็ไม่จะไม่มี
ใช่ใช่ ช่วยได้ ครับ
อืม
อันนี้
เป็นปุ๋ยอย่างดีให้เราด้วย
ผมผมผมในความคิดผมคือไอตัวเราใช้ตัวย่อยมันดีตรงที่ว่าเนี่ยครับเอ่อทำให้ข้าวไม่เหมาต่อสังหรือว่าต้นเหลืองตายได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วดินฟู
ดินฟู
รากข้าวหาอาหารได้ดี
อืม
ใช่ครับตัวนี้ครับตัวนี้
แล้วเราจะมาเสริมด้วยอะมิโน
ใช่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยนะคะ เร่งรากแตกกอข้าวก็จะแตกกอดีเนาะ
ข้าวไม่มีสะดุด
ดูราก ดูรากข้าวนะคะ ทุกคนคือเห็นแบบนี้แล้วยังไงภูมิใจมากเลย
แต่แต่ลองถอยอีกต้น
<laughs>
เป็น
เราให้เห็นกันแบบนี้เลยทุกคน
เอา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 ให้ลุงถอยอีกต้นหนึ่งเอา
เนี่ยดูรากครับเนี่ย
ดูรากเขาครับใหญ่นะ
เหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมด
เนี่ย
มันใหญ่จริงรากขาวขาวใหญ่จริง
รากใหญ่รากยาวอืม
ไม่มีรากฝอยเลยนะครับและรากขาวรอบเลย
ขาวจั๊วเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ดูเด็ด
ทุกคน
อันนี้มีเกือบสิบต้นแต่รากมีเกือบครึ่งร้อยนะครับ
ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
รากเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
อ่า ทุกคนท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาด่วนๆเลยนะคะ คู่หูตองแปดช่วยท่านได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้าวดีดวัชพืชในแปลงนา ปัญหาดินเสื่อมสภาพนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรจ้า
ศูนย์เก้าห้าสี่สี่ศูนย์หนึ่งห้าสองแปดก๋วยเจ๋งครับ
ค่ะ ฝากผลงานด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ